สวัสดีครับ ผมนายจุลจิตร แสงอาจ ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล หมู่ที่ 1 ตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เหตุผลที่ผมเข้าร่วมโครงการคือแต่เก่าแล้วผมอยากเฮ็ดอยู่แล้วครับ คือเฮ็ดก่อนสิเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลก็คือเฮ็ดแปลงทางหลังนี่เฮ็ดอยู่แล้วครับ ก็เลยพอดีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่ามีโครงการโคกหนองนาโมเดลมา ทางหัวหน้าพัฒนาชุมชนเพิ่นเสนอมา ผมก็เลยเข้าสมัครเข้าร่วมโครงการครับ มาเฮ็ดโคกหนองนาให้ครับ มาขุดมาหยังให้ครับ ความคาดหวังที่ผมเข้าร่วมโครงการก็คือว่า แต่ก่อนผมเฮ็ดนาเนาะครับเฮ็ดนามันก็คือได้แต่แค่เฮ็ดนา ผมมาเฮ็ดเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนานี่คือมันสิ มีอาชีพเฮ็ดได้หลากหลายอยู่หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็น พืชพันธุ์บ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงปลาการปลูกไม้ยืนต้นไม้ผล แล้วก็ กิจกรรมหลายๆอย่างมันก็สิ เกิดขึ้นใน วังนี้ครับวังตรงนี้ครับ แล้วก็สิ เป็นต้นแบบให้ผู้ที่มีใจรักในด้านการเกษตรอยากเฮ็ด เป็นแรงบันดาลใจเขาเจ้า ภูมิใจก็คือว่าผมได้ น้อมนำเอา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9มาปฏิบัติ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากพช.เพิ่น เข้ามาสนับสนุนมาซอยเรื่อง พืชพันธุ์เรื่องความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้การ ขุดสาขุดหยังให้ แล้วก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างครับพอก็เริ่มลงมือได้มาปลูกมาหยังได้ 2-3 เดือนก็ เริ่มมีพืชพันธุ์ขึ้นแน่แล้วครับ เพราะว่าต่อไปก็สิ ลงมือพัฒนาขึ้นให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เป็นแหล่งเรียนรู้ของ หมู่บ้าน ของชุมชนในละแวกนี้ครับ